ค่ะวันนี้พี่จะมาตอบ Q&A นะคะ พี่บัตตี้เคยมีแฟนไหมคะ พี่บัตตี้ยังซิงไหมคะ ความรักสมัยเรียนเป็นยังไงคะ
Love me, I love me, I love me, I love myself anyway. Breaking all the rules.
วันนี้พี่จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ ไปชมกันเลยจ้า วันนี้พี่จะมาตอบ Q&A นะคะ พี่บัตตี้เคยมีแฟนไหมคะ พี่บัตตี้ยังซิงไหมคะ คำถามแรกกันเลยจ้า พี่ยังซิงอยู่ไหมคะ พี่ก็ยังซิงนะคะ แล้วก็ยังโสดด้วยค่ะ คำถามที่สองนะคะ พี่คิดจะกลับมา take ฮอร์โมนอีกไหมคะ พี่ไม่กลับมาแล้วนะคะ ก็รอศัลยกรรมเอานะคะ พี่คือพี่ไม่อยาก take ฮอร์โมนแล้วนะคะ ไปจ้า พี่อายุเท่าไหร่คะ พี่อายุสิบเก้าจะยี่สิบแล้วนะคะ คำถามต่อไปจ้า พี่ได้เรียนหรือทำงานไหมคะ พี่ก็ไม่ได้เรียนนะคะ ตอนนี้ พี่ก็หางานทำอยู่นะคะ แล้วก็อนาคตก็คิดว่าจะเรียนต่ออยู่นะคะ มาคำถามต่อไปกันเลยนะคะ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักพี่สมัยเรียนนะคะ คือสมัยเรียนพี่ก็ไม่ค่อยมีความรักนะคะ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งพี่แอบชอบรุ่นพี่ที่โรงเรียนนะคะ เออ ก็แบบได้แค่แอบเขาเป็นรุ่นพี่ม หกเนาะ ก็ได้แค่แอบชอบ วันนั้นพี่เขาจะปัดชิมนะพี่ก็เลยแบบถือดอกกุหลาบไปให้แต่ไม่ได้ให้นะ เพราะว่าพอดีแบบไม่กล้าเข้าไปให้พี่เขาเนาะ เออ ก็ความรักก็จะมีแบบแค่นี้แหละ แต่ไม่ไม่เคยมีความรักที่แบบ ไปเดทด้วยกันสมหวังเลยแบบอะไรนะคะ แค่คบกันทางโซเชียล เฟซบุ๊ก อะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าไม่เคยมีแบบแบบนั่งจูจีกันอะไรแบบไม่มีนะคะ ต่อไปเลยนะคะ พี่เคยมีแฟนไหมคะ ถ้าพี่เคยมี มีมากี่คนแล้วคะ พี่ก็เคยมีนะคะ ก็เคยคบมาคนหนึ่งนะคะ ตามต่อไปเลยนะคะ พี่เคยโดนแม่ด่าไหมคะ เคยโดนเพราะอะไรคะ ก็เคยขโมยตังค์แม่ไปซื้อขนมนะคะ ก็ความเป็นเด็กอะเนาะ เออ จากคำถามซ้ำกันเลยนะคะ พี่เคยเทคยาไหมคะ ไม่เคยค่ะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ พี่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถิ่นคนสวยค่ะ พี่อายุเท่าไหร่คะ พี่อายุสิบเก้าจ้า พี่มีน้องชายทั้งหมดกี่คนคะ พี่ก็มีแค่น้องสาวนะคะ แล้วก็พี่ชายหนึ่งคนค่ะ พี่สูงเท่าไหร่คะ พี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ คำถามต่อไปจ้า พี่ไว้ผมกี่ปีคะ พี่ไว้ผมตั้งแต่เรียนจบม หก นะคะ คำถามต่อไปนะคะ พี่เคยเทคฮอร์โมนไหมคะ เคยค่ะ พี่บาร์ตี้ไว้ผมกี่ปีคะ ก็หนึ่งปีแล้วนะคะ ทำไมพี่ถึงชื่อบาร์ตี้นะคะ ก็แม่ตั้งให้ชื่อบาร์นะคะ ความเป็นกระเทยเนาะ ก็ต้องมีแบบเออความหวานความแบวนะคะ ก็เลยเติมตี้เข้าไปนะคะ พี่บาร์ตี้มีแฟนยังคะยังค่ะโสดค่ะ ก็คำถามซ้ำกันเลยนะคะ พี่บัตตี้อายุกี่ปีคะสิบเก้าค่ะ ก็คำถามก็มีแค่นี้นะคะ พี่ก็มาตอบแล้วนะคะใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็เมนบอกด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า
Love me till the day I gotta convince myself I don't want it, even though I think.